สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ Money Today ทันโลกการเงินค่ะ ทักทายทุกท่านนะคะ คือวันพฤหัส ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กับเราสองคนเช่นเคยเลยค่ะ คุณแพน ณทิพประดา และดิฉัน แนส ที่คำพรค่ะ
ค่ำคืนนี้นะคะมีประเด็นหลากหลายและค่ะที่เกี่ยวข้องกับมุมมองของเศรษฐกิจจีน แล้วก็เรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศมาฝากกันนะคะ มาเริ่มต้นกันที่ประเด็นแรกอันนี้เป็นความสัมพันธ์ระหว่างประเทศของจีนกับสหรัฐอเมริกา
ค่ะ
กับการเลือกตั้งที่กำลังจะมาถึงในเดือนพฤศจิกายนนี้ค่ะ มีมุมมองจากหน่วยข่าวกรองของสหรัฐอเมริกานะคะ ที่ระบุบอกว่าณปัจจุบันนี้จีนไม่ได้มองเลยว่าการเลือกตั้งในครั้งนี้จะเกิดประโยชน์อันใดกับจีนนะคะเพราะว่าไม่ได้ให้ความสำคัญกับทั้งประธานาธิบดีโจไบเดนและอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์โดยมองว่าจากการเลือกตั้งนะคะอย่างไรก็แล้วแต่ไม่น่าจะเกิดผลดีต่อจีนสักเท่าไหร่ค่ะคือก่อนหน้านี้เนี่ยถ้าหากว่าเราลองย้อนไปในสมัยอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะคะและเปลี่ยนผ่านมาที่คุณโจไบเดนประธานาธิบดีคนปัจจุบันเราจะเห็นภาพสงครามการค้าที่คลี่คลายลงหรือว่าอ่อนข้อลงมาบ้างแต่ว่ามาณปัจจุบันก็เริ่มแข็งเกลียวขึ้นมามากยิ่งขึ้นนะคะซึ่งประเด็นเหล่านี้ค่ะเจ้าหน้าที่จีนเชื่อว่าความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับสหรัฐซึ่งเป็นมหาอำนาจทางเศรษฐกิจโลกนั้นจะยังคงเป็นเชิงลบในระยะยาวไม่ว่าจะเป็นด้านเทคโนโลยีสิทธิมนุษยชนรวมไปถึงปัญหาทะเลจีนใต้ถึงแม้ว่าที่ผ่านมาจะมีการนัดประชุมระดับสูงที่เพิ่มขึ้นเพื่อลดความขัดแย้งก็ตามค่ะการประเมินของสหรัฐสอดคล้องกับการให้สัมภาษณ์ของเจ้าหน้าที่จีนนะคะที่ระบุว่ามุมมองของทางการจีนก็คือแคนดิเดตทั้งสองนั้นมีเจตนาที่จะควบคุมจีนและสกัดกั้นการปรับตัวดีขึ้นหรือว่าพัฒนาการของเศรษฐกิจจีนนั่นเองคุณเกาจือไข่อดีตนักการทูตจีนซึ่งทำหน้าที่เป็นล่ามให้กับคุณเติ้งเสี่ยวผิงอดีตผู้นำจีนผู้ล่วงลับกล่าวว่าไม่มีแคนดิเดตคนไหนเลยที่สมบูรณ์พร้อมไบเดนเป็นนักรบสงครามเย็นที่ไม่สนใจว่าจะผลักดันให้โลกเผชิญกับความขัดแย้งหรือไม่ในขณะที่ทรัมป์เองก็อาจจะคว่ำบาตรและขึ้นภาษีกับจีนตามนโยบายอเมริกาต้องมาก่อนของเขาซึ่งสำนักข่าวบลูมเบิร์กรายงานค่ะว่าโฆษกสำนักงานผู้อำนวยการหน่วยข่าวกรองแห่งชาติของสหรัฐนั้นปฏิเสธที่จะให้ความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะในขณะที่คุณหลิวเพิงหยูโฆษกประจำสถานทูตจีนในกรุงวอชิงตันระบุถึงกรณีของการซักถามในเรื่องนี้ระบุบอกว่าจีนเองไม่แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับกิจการภายในของสหรัฐอเมริกาค่ะ
เป็นท่าทีของจีนนะคะที่มีต่อการเลือกตั้งผู้นำสหรัฐที่กำลังจะเกิดขึ้นนั่นเองค่ะแม้ว่าจะแสดงออกชัดเจนนะคะว่าเหมือนกับจะไม่สนใจแต่ต้องยอมรับค่ะว่าย่อมมีผลกระทบอย่างแน่นอนนะคะโดยเฉพาะในแง่ของนโยบายอย่างเช่นสงครามการค้าที่ดำเนินมาตลอดนั่นเองโดยเฉพาะการตั้งกำแพงภาษีนะคะซึ่งเรื่องนี้แต่ละฝ่ายให้ความสำคัญหรือว่าสนใจแค่ไหนล่าสุดนะคะมีข้อมูลจากบริษัทญี่ปุ่นค่ะซึ่งเป็นกลุ่มของธุรกิจนั่นเองนะคะเขาบอกเลยว่า
อืม ค่ะ
ไม่จำเป็นนะคะที่ญี่ปุ่นนั้นต้องขึ้นกำแพงภาษีไปยังประเทศจีนเช่นเดียวกับสหรัฐแล้วก็ยุโรปนะคะเพราะมองว่าสินค้าของพวกเขานั้นไม่ได้รับผลกระทบเท่าไหร่นักนะคะจากการที่ภาคอุตสาหกรรมของจีนนั้นผลิตออกมาเป็นจำนวนมากค่ะ โดยผลสำรวจของทางสำนักข่าวรอยเตอร์ค่ะจะทำนะคะโดยทางนิกเกอิรีเสิร์ชได้เผยแพร่ในวันนี้ค่ะพบว่าบริษัทญี่ปุ่นส่วนใหญ่เห็นว่ารัฐบาลนั้นไม่จำเป็นต้องขึ้นกำแพงภาษีสินค้านำเข้าจากจีนตามสหรัฐนะคะระบุว่ากำลังการผลิตที่มากเกินไปในภาคอุตสาหกรรมของจีนนั้นไม่ได้ส่งผลกระทบต่อพวกเขาค่ะถึงแม้ว่าสหรัฐและยุโรปนั้นมีการประกาศการจัดเก็บภาษีรถยนต์ อี วี จากจีนก็ตามแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะ หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของคนที่ตอบแบบสำรวจครั้งนี้นะคะซึ่งจัดทำขึ้นระหว่างวันที่ ห้าถึงสิบสี่ มิถุนายนค่ะเขาบอกว่าญี่ปุ่นนั้นไม่จำเป็นต้องดำเนินการมาตรการแบบเดียวกันนี้แล้วก็ประมาณ ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะคะที่บอกว่ากำลังการผลิตที่มากเกินไปของจีนมีผลกระทบต่อธุรกิจของพวกเขาเพียงแค่เล็กน้อยหรือว่าไม่มีเลยค่ะและนอกจากนี้ก็มีการสำรวจความคิดเห็นต่อคำมั่นสัญญาของนายกรัฐมนตรีฟูมิโอะคิชิดะที่จะให้ค่าจ้างเพิ่มขึ้นเร็วกว่าอัตราเงินเฟ้ออย่างต่อเนื่องนั้นมีบริษัทในแบบสำรวจเพียงแค่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะที่คิดว่าเป็นไปได้ส่วนอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะมองว่าเป็นไปไม่ได้ในขณะที่ สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นั้นกล่าวว่าเป็นเรื่องยากที่จะบอกได้โดยบางส่วนนะคะเขาบอกว่ากังวลค่ะว่าบริษัทขนาดกลางและขนาดเล็กจำนวนมากนั้นจะมีรายได้ไม่พอกับค่าใช้จ่ายหากพวกเขาขึ้นค่าจ้างตามอัตราเงินเฟ้อนะคะซึ่งข้อมูลนี้มาจากทางผู้จัดการบริษัทค้าส่งรายหนึ่งค่ะ และเพื่อเป็นมาตรการชั่วคราวนะคะในการบรรเทาผลกระทบทางเศรษฐกิจจากอัตราเงินเฟ้อที่เพิ่มสูงขึ้นค่ะรัฐบาลของนายคิชิดะนั้นจึงได้กำลังปรับลดภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาต่อปีลงนะคะ สามหมื่น เยนหรือว่าคิดเป็น หนึ่งร้อยเก้าสิบ ดอลลาร์สหรัฐและภาษีที่อยู่อาศัยนะคะ หนึ่งหมื่น เยนสำหรับผู้เสียภาษีแต่ละรายและนอกจากนี้ค่ะผู้เสียภาษีนะคะยังสามารถขอรับสิทธิลดหย่อนภาษีในจำนวนเท่ากันสำหรับผู้อยู่ในอุปการะและคู่สมรสที่มีรายได้จำกัดค่ะแต่ว่าอย่างไรก็ดีนะคะ หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของบริษัทที่ตอบแบบสำรวจครั้งนี้เห็นว่ามาตรการดังกล่าวมีผลเพียงแค่เล็กน้อยหรือไม่มีผลเลยนะคะในการกระตุ้นการใช้จ่ายของผู้บริโภคส่วนเรื่องของการเมืองภายในประเทศนะคะ ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของบริษัทต่างๆคาดว่านายคิชิดะนั้นจะพ้นตำแหน่งนายกภายในสิ้นปีนี้อันเป็นผลมาจากประเด็นอื้อฉาวของพรรคเสรีประชาธิปไตยหรือว่า แอล ดี พี ซึ่งเป็นพรรครัฐบาลค่ะ
มาติดตามกันต่อนะคะจากเรื่องราวของมุมมองญี่ปุ่นต่อจีนนะคะซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยสนใจกับประเด็นในประเทศมากกว่านะคะมาดูที่จีนกันบ้างค่ะหลายประเทศระบุบอกว่าจีนนั้นมีการผลิตสินค้าล้นตลาดซึ่งจีนเองเนี่ยก็กังวลใจในเรื่องนี้เหมือนกันนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งอุตสาหกรรมแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนซึ่งตอนนี้ก็เลยออกแนวทางมาควบคุมค่ะไม่ให้มีการเน้นในเรื่องของการผลิตมากเกินไป ให้ไปเน้นในเรื่องของคุณภาพแทนนะคะ ประเด็นดังกล่าวกระทรวงอุตสาหกรรมและเทคโนโลยีสารสนเทศของจีนได้ออกแนวทางปฏิบัติใหม่สำหรับอุตสาหกรรมแบตเตอรี่ลิเธียมไอออน โดยมีเป้าหมายเพื่อเปลี่ยนแปลง อัปเกรด ส่งเสริมการพัฒนาคุณภาพสูง ที่ตอบสนองต่อความต้องการสินค้าในกลุ่มอุตสาหกรรมนี้ที่เติบโตอย่างรวดเร็วค่ะ โดยมุ่งเน้นให้บริษัทต่างๆนั้นไปปรับปรุงเทคโนโลยี คุณภาพผลิตภัณฑ์และลดต้นทุนการผลิต มากกว่าที่จะมุ่งเป้าในการขยายกำลังการผลิตแต่เพียงฝ่ายเดียวนะคะ พร้อมกันนี้นะคะ แนวทางนี้เนี่ยจะส่งผลทำให้โครงการต่างๆที่เกิดขึ้นบนพื้นที่เกษตรกรรมและเขตนิเวศต้องปิดตัวลง จะมีการคุมเข้มมากยิ่งขึ้นนะคะ เพื่อที่จะควบคุมห่วงโซ่อุปทานแบตเตอรี่ลิเธียมที่ตอนนี้กำลังขยายตัวอย่างรวดเร็ว ส่งผลทำให้แบตเตอรี่และวัตถุดิบราคานั้นปรับตัวลงมาค่อนข้างมาก และท้ายที่สุดก็จะไปส่งผลต่อกำไรของบริษัทต่างๆในจีนนั่นเองค่ะ นอกเหนือจากประเด็นด้านอุตสาหกรรมแล้วเนี่ยนะคะ ยังมีประเด็นเรื่องของการว่างงานในจีนด้วย โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนหนุ่มสาวค่ะ ล่าสุดกระทรวงทรัพยากรมนุษย์และประกันสังคม กระทรวงศึกษาธิการและกระทรวงการคลังของจีน ประกาศมาตรการส่งเสริมการจ้างบัณฑิตจบใหม่ด้วยการมอบเงินอุดหนุนให้กับนายจ้าง ให้มีการลงทะเบียนผู้ที่ว่างงาน หรือมอบเงินให้กับนายจ้างที่สร้างตำแหน่งงานใหม่เพื่อรองรับบัณฑิตจบใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ โดยจะมีผลไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมปีหน้า เพื่อสนับสนุนให้มีการฝึกงาน มีการลงทุนการจ้างงานให้มากขึ้น หลังจากคาดการณ์ว่าบัณฑิตจบใหม่นั้นจะมีสูงถึง สิบเอ็ดจุดเจ็ด ล้านคนเลยทีเดียวค่ะ
ยังอยู่ที่จีนนะคะ แต่ว่าเชื่อมโยงไปที่เรื่องการลงทุนในตลาดหุ้นสหรัฐกันบ้างค่ะ จากทาง แนสแดก นั่นเองนะคะ ที่ล่าสุดค่ะ แนสแดก บอกว่ากำลังที่จะเพิ่มมาตรการนะคะ ที่จะตรวจสอบบริษัทจีนและฮ่องกงค่ะ ที่มายื่น ไอ พี โอ ค่ะ สำนักข่าวบลูมเบิร์กรายงานนะคะ โดยอ้างแหล่งข่าวค่ะ บอกว่าบริษัท แนสแดก อิงค์ กำลังเพิ่มมาตรการตรวจสอบบริษัทขนาดเล็กของจีนและฮ่องกงที่ยื่นเสนอขายหุ้นต่อสาธารณชนเป็นครั้งแรก หรือว่า ไอ พี โอ ในตลาด แนสแดก นะคะ เพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้เกิดเหตุการณ์ซ้ำรอยเหมือนกับช่วง สอง ปีที่ผ่านมาค่ะ ซึ่งบริษัทที่ยื่นขอทำ ไอ พี โอ เหล่านี้นะคะ ได้เผชิญกับคำถามมากมายจากตลาด แนสแดก โดยคำถามส่วนใหญ่นะคะ เกี่ยวข้องกับอัตลักษณ์และความเป็นอิสระของบริษัทก่อนที่จะเข้าทำ ไอ พี โอ ในตลาดค่ะ โดยที่ผ่านมานะคะ มีบริษัทขนาดเล็กจากจีนและฮ่องกงจำนวนมากขึ้นที่หันมาระดมเงินทุนในตลาด แนสแดก แม้ว่าสถานการณ์ด้านภูมิรัฐศาสตร์มีความตึงเครียดมากขึ้น ก่อนการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐก็ตามค่ะ ซึ่งรัฐบาลจีนได้ผ่อนคลายกฎระเบียบการนำหุ้นเข้าจดทะเบียนซื้อขายในตลาดหุ้นต่างประเทศ ด้วยการเปิดโอกาสให้บริษัทต่างๆ ที่ไม่สามารถระดมทุนภายในประเทศได้ ท่ามกลางภาวะตลาดในประเทศที่ทรุดตัวเป็นเวลานานค่ะ ส่วนในฮ่องกงนะคะ ตลาดหุ้นสำหรับบริษัทที่มีทุนจดทะเบียนต่ำได้ปิดทำการเป็นเวลาหลายปีจนกระทั่งได้กลับมาเปิดตัวอีกครั้งในช่วงต้นเดือนนี้ค่ะ จึงทำให้ตลาด แนสแดก กลายเป็นทางเลือกที่น่าสนใจของบริษัทฮ่องกงที่มีทุนจดทะเบียนต่ำ โดยทางตลาด แนสแดก ค่ะ ได้เพิ่มมาตรการตรวจสอบนะคะ หลังจากที่บริษัทที่มีทุนจดทะเบียนต่ำหลายรายจากฮ่องกงและจีนนะคะ ซึ่งก็รวมไปถึงบริษัท เอ เอ็ม ที ดี Digital และ Advantech Group นะคะ ได้เข้าทำ ไอ พี โอ ในตลาด แนสแดก แล้วก็ราคาพุ่งขึ้นมากถึง สามหมื่นสองพันเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันห้าร้อยสิบห้า ซึ่งส่งผลให้เกิดคำถามมากมายในตลาดนิวยอร์กในช่วงเวลาดังกล่าวค่ะ
เป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนำมาฝากกันนะคะ ไปติดตามข่าวสารอื่นๆกันต่อได้ค่ะใน World Roundup และพักกันสักครู่ ช่วงหน้ากลับมาตรวจสอบตลาดหุ้นไทยกันต่อค่ะ
สมาคมผู้ผลิตรถยนต์ยุโรปเผยยอดขายรถยนต์ไฟฟ้าแบตเตอรี่หรือ บี อี วี ใหม่ในสหภาพยุโรป เดือนพฤษภาคมลดลง สิบสองเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบเป็นรายปี นำโดยยอดขายรถยนต์ไฟฟ้าหรือ อี วี ในเยอรมนีลดลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ หลังเยอรมนีซึ่งเป็นตลาด อี วี ใหญ่ที่สุดใน อี ยู ได้ยุติมาตรการอุดหนุนการซื้อ อี วี ที่มีขึ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถือเป็นอัตราการชะลอตัวท่ามกลางการแข่งขันที่รุนแรงมากขึ้น สำนักข่าวรอยเตอร์รายงานโดยอ้างอิงแหล่งข่าวระบุว่า รถยนต์ไฟฟ้ารุ่นแรกของเฟอร์รารี่ผู้ผลิตรถยนต์หรูของอิตาลีจะมีราคาอย่างน้อยที่ ห้าแสน ยูโร หรือกว่า สิบเก้า ล้านบาท การตั้งราคาระดับสูงนี้สะท้อนความเชื่อมั่นต่อความนิยมในแบรนด์ และมั่นใจว่าเหล่าผู้ขับขี่มั่งคั่งพร้อมที่จะซื้อรถรุ่นใหม่ แม้ว่าคู่แข่งปรับลดราคาเพื่อแย่งชิงส่วนแบ่งการตลาด รัฐบาลอินเดียเผย อินเดียมีปริมาณการส่งออกอาหารทะเลสูงสุดเป็นประวัติการณ์ในช่วงปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพิ่มขึ้น สองจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ กว่า หนึ่งล้านเจ็ดแสนแปดหมื่นหนึ่งพันหกร้อยสอง ตัน แต่มูลค่าการส่งออกลดลง แปดจุดเจ็ดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ รวม เจ็ดจุดสามแปด พันล้านดอลลาร์สหรัฐ โดยกุ้งแช่แข็งยังคงเป็นสินค้าส่งออกประเภทอาหารทะเลที่สำคัญ โดยคิดเป็น สี่สิบจุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ ของปริมาณส่งออกรวม และ หกสิบหกจุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าส่งออกรวม
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการนะคะ มาในช่วงนี้ค่ะ มาประเมินทิศทางการลงทุนในตลาดหุ้นไทยกันบ้างค่ะ ตอนนี้สัญญาณเริ่มดีขึ้นนะคะ คือไม่ได้มีการทำนิวโลใหม่นะคะ เป็นรายวันแล้วนะคะ ดังนั้นทิศทางของการลงทุนในระยะถัดไปจะเป็นอย่างไรไปพูดคุยกันค่ะ กับคุณธกฤษชาติเชิดศักดิ์นะคะ ผู้ช่วยผู้อำนวยการนะคะ จากบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีจำกัดมหาชนค่ะ สวัสดีค่ะคุณนิกค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับนักลงทุนทุกท่านครับ สวัสดีครับพี่แพน สวัสดีครับพี่นัทครับ
ค่ะ อย่างที่พี่แพนได้เกริ่นเอาไว้เลยนะคะ เรามาดูมุมมองของตลาดหุ้นไทยณเวลานี้กันค่ะ สังเกตดูว่าหุ้นไทยเรามีการประคองตัวในกรอบแคบๆได้แล้ว แปลว่าเป็นการส่งสัญญาณหรือเปล่าว่าเริ่มจะชาชินกับข่าวร้ายแล้วอะค่ะ
อันนี้เห็นด้วยเลยนะครับ คือภาพของ SET Index เนี่ย หลังจากที่หลุด พันสามร้อย ลงมาเนี่ยนะครับ แต่ดูระหว่างสัปดาห์นี้เนี่ยดูเหมือนว่าจะมีแรงซื้อกลับนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมว่าส่วนหนึ่งก็คือผ่อนคลายประเด็นที่เคยกดดันตัว SET Index ก็คือประเด็นเรื่องการเมืองภายในนะครับ หลังจากทั้งประเด็นเรื่องคดีคุณทักษิณนะครับ ในส่วนของประเด็นเรื่องสวนะครับ หลังจากที่ศาลเนี่ยนะครับ ก็มีการให้ความเห็นออกมานะครับ ตรงนี้เนี่ยนะครับเลยเป็นประเด็นที่ทำให้เห็นแรงดึงกลับประกอบกับที่สำคัญเลยผมว่าทางตลาดหลักทรัพย์เนี่ยเขามีการออกมาตรการพยุงตลาดหุ้นนะครับ อย่างเช่น แถลงในส่วนของรายละเอียดหุ้นที่จะห้าม short sell นะครับ แล้วก็ในช่วงต้นเดือนเนี่ยเรื่องมาตรการ uptick rule เนี่ยผมว่านี่ก็จะเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ทำให้แรงกดดันหรือความผันผวนในช่วงก่อนหน้าจากประเด็นเรื่องการขาย short เนี่ยนะครับ มันน่าจะคลี่คลายในระดับหนึ่งนะครับ อันนี้เลยเป็นที่มาครับว่าด้วยภาพแบบนี้เนี่ยนะครับ ทางฝ่ายวิจัยกรุงศรีเราเลยมองว่าระยะสั้นเนี่ยตลาดหุ้นมีโอกาสที่จะฟื้นตัวได้ได้ได้นะครับในช่วงสั้นครับ
ค่ะ ถ้าเรามองในลักษณะแบบนี้แล้ว โอกาสการฟื้นตัวเนี่ยเราประเมินไว้ในกรอบสักประมาณเท่าไหร่ล่ะคะ
จริงๆแนวต้านสำคัญรอบเนี่ยผมคิดว่าโซนบริเวณ หนึ่งพันสามร้อยสิบห้า นะ ตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดยังไม่สามารถขึ้นมายืนเหนือได้เนี่ยรอบนี้อาจจะเป็นมองเป็นขา rebound นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดมองระยะถัดไปเนี่ยผมว่าที่สำคัญก็คือการเมืองในช่วงเดือนกรกฎาคมนะครับเอ่ออย่างที่เกริ่นไปนะครับ จริงๆแรงกดดันเรื่องการเมืองเนี่ยอาจจะคลี่คลายไปในสองประเด็นนะครับ แต่ที่เรื่องในส่วนของประเด็นเรื่องศาลที่จะพิจารณาคดีในส่วนของคุณสมบัติของนายกเศรษฐาเนี่ยอันเนี้ยในส่วนของเดือนกรกฎาคมเนี่ยผมคิดว่าตรงนี้น่าจะยังคงเป็น overhang อยู่ทำให้ภาพของตลาดเนี่ยคงต้องมอนิเตอร์รายวันนะครับ จุดสำคัญก็คือ หนึ่งสามหนึ่งห้า นะ ถ้าเกิดยืนได้เนี่ยผมคิดว่าแนวต้านถัดไปจะเป็นบริเวณ หนึ่งสามสามศูนย์ นะ ซึ่งตรงนั้นเนี่ยเป็นโซนสำคัญ ซึ่งถ้าเกิดยังยืนไม่ได้เนี่ยรอบนี้เป็นการลักษณะคือ rebound ขึ้นมาแกว่งในกรอบบริเวณ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ จุด แล้วก็ กรอบแนวต้านด้านบนด้านบนจะอยู่โซน หนึ่งสามสามศูนย์ ครับ
ธกฤษบอกมานะคะว่าการเมืองยังคงอยู่กับเราโดยเฉพาะเดือนหน้ากรกฎาคม แต่ว่าถ้าเรามองภาพรวมทั้งไตรมาสที่สามเลยแล้วคะนอกจากปัจจัยการเมืองแล้วมีอะไรอีกที่เรายังคงต้องจับตาหรือเปล่าคะ
ในส่วนของไตรมาสที่สามเนี่ยผมว่า key สำคัญก็คือประเด็นเรื่อง trade war นะครับ ก็คือในฝั่งของการเลือกตั้งสหรัฐที่จะเกิดขึ้นในช่วงเดือนพฤศจิกายนนะผมว่าไตรมาสที่สามเนี่ยการหาเสียงของคุณไบเดนกับคุณทรัมป์เนี่ยนะครับจะมีรายละเอียดเพิ่มเติมนะตรงนี้เนี่ยผมว่าน่าจะมีผลต่อบรรยากาศการลงทุนนะครับ แล้วก็ในฝั่งของการเมืองภายในเนี่ยผมว่า quarter สามเนี่ยนะครับถ้าเกิดผ่านพ้นไปได้เนี่ยหลังจากเนี้ยนะครับแรงกดดันในฝั่งของภายในก็น่าจะคลี่คลายลงแล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ยนะครับผมคิดว่าสองเรื่องสำคัญก็คือการเมืองภายในกับในฝั่งของประเด็นเรื่องการเลือกตั้งนะฮะเลยทำให้เป็นที่มานะผมเลยมองว่า quarter สามเนี่ยตลาดหุ้นก็ยังคงมีทั้งปัจจัยบวกปัจจัยลบนะครับ กรอบเนี่ยผมคิดว่า quarter สามเนี่ยโซนบริเวณ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ จุด หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ จุดเนี่ยตรงนี้จะยังคงเป็นแนวต้านสำคัญนะครับแล้วก็เป็นดัชนีเป้าหมายที่เราวางไว้ด้วยครับ
ค่ะ ดังนั้นเนี่ยนะคะกรอบอาจจะอยู่ในกรอบที่ค่อนข้างจำกัด แต่ว่าหลายตัวหุ้นหรือว่าหลายกลุ่มอุตสาหกรรม ลงมาอยู่ในระดับราคาที่น่าสนใจเหมือนกันนะคะ เรามีคำแนะนำในการที่จะคัดเลือกกลุ่มอุตสาหกรรม หรือว่าเลือกหุ้น และกลยุทธ์การลงทุนยังไงบ้างคะ
ครับแบ่งเป็นสองกรณีนะครับสำหรับคนที่เก็งกำไรระยะสั้นนะครับผมคิดว่าสำหรับคนที่ลงทุนระยะสั้นเนี่ยนะครับประเด็นที่เราไล่เรียงมาตั้งแต่ช่วงต้นในฝั่งของกรุงศรีเนี่ยเราให้น้ำหนักในฝั่งของมาตรการที่พยุงหุ้นนะครับอย่างตัว Uptick Rule นะครับตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าภาพของ ในส่วนของประเด็นเรื่องการเมืองถ้าเกิดระยะสั้นมันมีความชัดเจนมีความคลี่คลายเพิ่มขึ้นเนี่ยหุ้นที่เคยถูก short ไปในช่วงก่อนหน้านะครับหลากหลาย sector ที่หุ้นเนี่ยกองอยู่ข้างล่างเนี่ยน่าสนใจในการที่ จะกลับเข้ามาลงทุนเนี่ยเพราะว่าอาจจะมีแรง cover short กลับนะอย่างเช่นในฝั่งของกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยผมว่าฮาน่าน่าสนใจนะครับในฝั่งของกลุ่มโรงกลั่นตัวไทยออยล์นะน่าสนใจนะครับกลุ่มในฝั่งของขนส่งนะครับตัวเบมนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยในฝั่งของกลุ่มเครื่องดื่มอย่าง โอ เอส พี นะครับกลุ่มค้าปลีกอย่าง ซี พี โอ เนี่ยกลุ่มเราเนี่ยผมว่าหุ้นเซ็ตที่ผมไล่เรียงไปเนี่ยมันมีโอกาสที่จะถูก cover short นะครับแล้วก็ในฝั่งของ fundamental เนี่ยพื้นฐานเนี่ยผมคิดว่าที่ผมไล่เรียงไปเนี่ยแนวโน้ม quarter สอง quarter สามเนี่ยทิศทางน่าจะค่อยๆเห็นผลประกอบการที่ดีขึ้นนะครับอันนี้คือในฝั่งของคนที่เก็งกำไรระยะสั้นเนี่ยกลุ่มเราเนี่ยผมว่าหุ้นถูกกดดันลงไปเยอะแล้วอาจจะเห็นแรงเด้งกลับนะครับส่วนคนที่ลงทุนระยะกลางถึงยาวนะครับผมคิดว่า ธีมหลักของเรานะครับที่ผมคิดว่าช่วงครึ่งหลังของปีเนี่ยสิ่งที่เรายังเห็นอยู่ก็คือภาพของดอกเบี้ยโลกนะครับที่เป็นเทรนขาลงนะครับเราเห็นประเทศพัฒนาแล้วหลายๆประเทศทั้งยุโรปอังกฤษนะครับรวมถึงสหรัฐเนี่ยนะครับผมเชื่อว่าครึ่งหลังจะเห็นความชัดเจนในส่วนของการลดดอกเบี้ยมากกว่าในช่วงครึ่งปีแรกนะดังนั้นเนี่ยนะครับกลุ่มที่ได้ประโยชน์จากดอกเบี้ยขาลงกลุ่มโรงไฟฟ้านะครับกลุ่มชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์นะครับกลุ่มการเงินนะครับถ้าจะลงเป็นรายหุ้นเนี่ยนะครับผมมองว่าอิเล็กทรอนิกส์เรายังเน้นไปที่ เค ซี จี แล้วก็ตัว ฮาน่า นะครับกลุ่ม Finance เรามองไปที่ เอ็ม ที ซี นะครับแล้วก็ในฝั่งของโรงไฟฟ้าเนี่ยเราไปที่ ซี เค พี นะซึ่งหุ้นทั้งหมดเนี่ยนะครับผมคิดว่า outlook quarter สอง quarter สามเนี่ยกำไรยังดีนะก็จะเป็นกลุ่มที่ผมคิดว่าระยะสั้นระยะกลางเนี่ยสำหรับคนที่จะเก็งกำไรหรือสะสมหุ้นเนี่ยนะเลือกหุ้นที่ผมให้เกณฑ์มาตามนี้แล้วก็ outlook ผลประกอบการแนวโน้มยังดีนะน่าจะปลอดภัยมากกว่าครับ
อืมค่ะ จากแต่ละกลุ่มแต่ละตัวที่คุณตกฤษแนะนำมาน่าสนใจทั้งนั้นเลยนะคะ แต่ว่าจังหวะในการเข้าซื้อแนะนำล่ะคะ ช่วงไหนยังไงดีคะ
ผมคิดว่าสำหรับคนที่เล่นเก็งกำไรระยะสั้นนะครับจุดสำคัญเนี่ยนะครับในรอบนี้เนี่ยบริเวณ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ จุดเนี่ยนะครับยังคงเป็นกรอบแนวรับนะครับ สำหรับคนที่เก็งกำไรนะครับอาจจะต้อง selective แล้วก็เลือกตัวที่มีปัจจัยบวกเฉพาะนะครับ ดังนั้นเนี่ยนะครับโซนสำหรับภาพใหญ่ผมคิดว่า หนึ่งสองแปดศูนย์ นะครับแล้วก็กรณี worst case เนี่ยผมคิดว่ารอบนี้เนี่ย SET Index โซนบริเวณ หนึ่งพันสองร้อย หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ จุดเนี่ย ยังคงเป็นจุดที่น่าสนใจนะครับมองกลับมาในฝั่งพื้นฐานเนี่ย Equity Risk Premium นะครับณปัจจุบันเนี่ยถ้ามองเป็น current กับ forward เนี่ยนะครับปัจจุบันอยู่บริเวณ สามจุดสี่ จนถึง สี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับมันสูงกว่าค่าเฉลี่ยอดีตผมเลยมองว่าเป็นที่มาว่าโซนบริเวณ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ เนี่ยนะครับสำหรับคนที่ลงทุนในเชิงปัจจัยพื้นฐานเนี่ยโซนนี้เป็นโซน value zone นะครับแล้วก็น่าสนใจสะสมหุ้นในระยะกลางถึงยาวถ้าประเด็นเรื่องการเมืองไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนไม่ได้มีการยุบสภาหรือเลือกตั้งใหม่นะครับอันนี้ต้องดอกจันไว้นะครับแต่ถ้าเกิดยังดำเนินไปแบบนี้นะครับในส่วนของประเด็นเรื่องนายกเศรษฐาเนี่ยนะครับศาลตัดสินว่าไม่ผิดนะครับผมคิดว่า บรรยากาศโดยรวมจะกลับมาดีขึ้นแล้วก็เซ็ตหุ้นที่ผมไล่เรียงไปทั้งหมดเนี่ยนะครับจะยังอยู่ในแผนการลงทุนที่เราแนะนำไปครับ
ค่ะ ได้เลยค่ะ วันนี้ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณนะคะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เป็นคำแนะนำนะคะที่ให้คุณผู้ชมสามารถจัดพอร์ตการลงทุนกันได้นะคะ ช่วงนี้เนี่ยกำลังจะสิ้นสุดไตรมาสที่สองแล้วจะได้วางแผนการยาวๆในช่วงไตรมาสที่สามด้วยแหละค่ะ เดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้ายังมีเรื่องราวของความน่าสนใจในการลงทุนมาฝากกันค่ะ
ข้อมูลโดยการเงินธนาคาร
ตามข่าวที่น่าสนใจกับ Money Today กันต่อค่ะ มีกิจกรรมน่าสนใจจากทางธนาคารแห่งประเทศไทยนะคะหรือว่าแบงก์ชาตินั่นเองค่ะ
ค่ะ
โดยทางแบงก์ชาตินะคะได้จัดทำธนบัตรที่ระลึกนะคะ หนึ่งร้อย บาท เฉลิมพระชนมพรรษาในหลวง หก รอบค่ะ คุณเศรษฐพุทธสุทธิวาฒนฤพุทธผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยนะคะหรือว่าแบงก์ชาติค่ะ เปิดเผยว่าทางแบงก์ชาตินั้นได้รับพระราชทาน พระบรมราชานุญาต ให้จัดทำธนบัตรที่ระลึกเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธี มหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติ และน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณค่ะ โดยได้จัดทำธนบัตรที่ระลึกในชนิดราคา หนึ่งร้อย บาทนะคะจำนวนทั้งสิ้น สิบ ล้านฉบับในรูปแบบแนวตั้ง เพื่อให้พระบรมสาธิสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีความโดดเด่น งดงาม มีความพิเศษ แตกต่างจากธนบัตรหมุนเวียนทั่วไปค่ะ และได้จัดพิมพ์ด้วยเทคโนโลยีขั้นสูง บนวัสดุพอลิเมอร์ เพื่อให้มีความทนทาน รวมทั้งมีลักษณะต่อต้านการปลอมแปลงอย่างครบถ้วนค่ะ ซึ่งธนบัตรที่ระลึกนี้นะคะ สามารถใช้ชำระหนี้ได้ตามกฎหมายค่ะ โดยจ่ายแลกในราคาฉบับละ หนึ่งร้อย บาท และพร้อมกันนี้นะคะ ธนาคารแห่งประเทศไทยนั้นได้จัดทำแผ่นพับสำหรับธนบัตรที่ระลึกดังกล่าวจำนวน สอง ล้านชุดค่ะ เพื่อจำหน่ายในราคาชุดละ สิบ บาท โดยรายได้จากการจำหน่ายแผ่นพับทั้งหมดนะคะ จะนำขึ้นทุนเกล้าทุนกระหม่อม ถวายโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยค่ะ ประชาชนที่สนใจนะคะสามารถติดต่อขอแลกธนบัตรที่ระลึกนี้ได้ที่ธนาคารพาณิชย์ ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อการเกษตร และสหกรณ์การเกษตร ธนาคารอาคารสงเคราะห์ และธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทยค่ะ รวมไปถึงที่ศูนย์การเรียนรู้ธนาคารแห่งประเทศไทยนะคะ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมนี้เป็นต้นไปค่ะ
สำหรับผู้ที่สนใจก็สามารถติดต่อสอบถามกันไปได้นะคะ นอกเหนือจากนี้ค่ะไปดูเรื่องของเสถียรภาพหรือว่าความมั่นคงของกลุ่มธนาคารกันบ้างดีกว่าค่ะ ล่าสุดนะคะทางด้านของ Fitch Rating ปรับมุมมองกลุ่มธนาคารเป็นมีเสถียรภาพค่ะ Fitch Rating ประกาศปรับแนวโน้มอุตสาหกรรมธนาคารไทยเป็นมีเสถียรภาพหรือว่า Neutral จากเดิมปรับตัวดีขึ้นหรือว่า Improving เนื่องจาก Fitch คาดว่าอัตราการฟื้นตัวของเศรษฐกิจน่าจะอยู่ในระดับที่ค่อนข้างต่ำและน่าจะจำกัดการปรับตัวดีของกำไร โดยกระทรวงการคลังได้ปรับลดการคาดการณ์การเติบโตของเศรษฐกิจไทยลงเป็น สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ จาก สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ โดยอัตราส่วนกำไรจากการดำเนินงานและสินทรัพย์เสี่ยงของธนาคารพาณิชย์ปรับตัวเพิ่มขึ้น หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากระดับต่ำสุดในช่วงการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากอัตราดอกเบี้ยที่ปรับตัวสูงขึ้นและต้นทุนความเสี่ยงด้านสินเชื่อที่ลดลง แต่อย่างไรก็ตามฟิตเชื่อว่าการฟื้นตัวของกำไรได้ถึงจุดสูงสุดแล้ว และมีโอกาสค่อนข้างจำกัดที่ส่วนต่างอัตราดอกเบี้ยสุทธิของธนาคาร หรือค่าใช้จ่ายในการการสำรองจะปรับตัวดีขึ้นอีก อีกทั้งณปัจจุบันกิจกรรมทางเศรษฐกิจอยู่ในระดับต่ำส่งผลต่อการเติบโตของสินเชื่อ ซึ่งฟิตคาดการไว้ที่ สามเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ลดลงจากประมาณการเดิมที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ และมองว่าอัตราส่วนสินเชื่อด้อยคุณภาพของภาคธนาคารอาจปรับตัวเพิ่มขึ้นเล็กน้อยเป็น สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในปีนี้ จากระดับ สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนื่องจากผลกระทบที่ยืดเยื้อของการปรับโครงสร้างหนี้ในช่วงการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า แต่อย่างไรก็ตามค่ะ เมื่อมองความเสี่ยงด้านคุณภาพสินทรัพย์น่าจะถูกลดทอนลงบ้างจากอัตราส่วนสำรองหนี้ที่ยังอยู่ในระดับสูง อัตราส่วนสำรองหนี้ศูนย์ต่อสินเชื่อด้อยคุณภาพของภาคธนาคาร ยังอยู่ในระดับที่แข็งแกร่งที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ในไตรมาสที่หนึ่งที่ผ่านมาค่ะ
เป็นความเคลื่อนไหวนะคะที่เกี่ยวข้องกับกลุ่มธนาคารในบ้านเราที่นำมาฝากกันค่ะ จากมุมมองของ Fitch Rating นั่นเองค่ะ
นี่ก็คือเรื่องราวข่าวสารที่นำมาฝากกันในค่ำคืนวันนี้นะคะ พรุ่งนี้สี่ทุ่มกลับมาพบกัน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ